ตอนนี้ แฟนผมก็กำลังขยำเกลือครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายทำตอนเอาเกลือใส่เป็นเกลือสมุทร นะครับ ทำการขยำ ขยำหน่อไม้เป็นหน่อไม้กิมซุงนะครับ หน้านี้หน้าฝน หน่อไม้มันออกเยอะก็เลยขายไม่ค่อยดีนะครับทำการขยำหน่อไม้ นะครับคนทำ พอขยำหน่อไม้ขยำเกลือ ขยำหน่อไม้ด้วยเกลือแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาน้ำน้ำซาวน้ำซาวข้าวใส่ อพอดีเจอ หน่อไม้ที่ยังหั่นไม่หมด ยังมันหลงอยู่ กำมังใหญ่ กำมังนี้ก็ได้ประมาณสักสิบขวดนะครับสิบขวดน้ำผลลิตร ขวดน้ำดื่มของเราเนี่ย ดูวิธีการหั่น หั่นอย่างคล่องแคล่ว ก็คลุกเคล้าเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เทคนิคคือต้องหมุนกะละมัง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะเพื่อความฮา <laughs> อ่าพอขยำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ เอาน้ำซาวข้าวใส่ลงไป ครับ นี่ครับ น้ำซาวข้าว อ่า เทใส่ลงไป น้ำซาวข้าวที่เราซาวข้าวหุงข้าวทุกวันนะครับ ใส่ลงไปคนหน่อย อ่า อ่า เสร็จแล้วก็ขยำ อืม ต่อไปก็จะเป็นวิธีการกรอกใส่ขวด เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ